ก็ TQM นะครับเรา ปีที่แล้วนะครับวันนี้เราแถลงผลประกอบการนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเรามียอดขายอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านคร่าวๆนะครับตัวเลขกลมๆนะครับ เป็นรายได้เนี่ย สองพันห้าร้อย ล้านนะครับเป็นกำไรประมาณ สี่ร้อย ล้านนะครับถ้าจะเปรียบเทียบกับปี หกสิบ นะครับเรามีการเติบโตขึ้นมามากนะครับถ้าเป็นในเรื่องของ รายได้นะครับหรือยอดขายเนี่ยนะครับเอ่อเราจะโตประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่เราทำได้ดีมากๆครับคือเรื่องของตัวกำไรนะครับเติบโตขึ้นมาเยอะมากกำไรของเราถ้าเปรียบเทียบต่อรายได้เนี่ยเราจะมีกำไรอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ สาเหตุสำคัญนะครับของการที่ทำกำไรได้ดีนะครับเพราะว่าเรามีการบริหารต้นทุนที่ดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของต้นทุนการจัดการนะครับเรื่องของ back office นะครับสาเหตุเนี่ยจากการลงทุนในเรื่องเทคโนโลยีแล้วมันทำให้เกิดเอ่อ economy of scale นะครับมันเกิดเรื่องของการประหยัดขั้นตอนในการทำงานนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่เราลงทุนมา สองสาม ปีที่แล้วก็จะเกิดขึ้นในปีนี้ สำหรับในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้นะครับถ้าเป็นในเรื่องของยอดขายเราวางไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน
หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ ล้าน
ครับถ้าเอาตัวเลขเป๊ะๆนะครับ
ก็โตจากเดิมประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นะครับวางไว้ว่าจะโต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมเนี่ยปี หกสิบเอ็ด นะครับทั้งอุตสาหกรรมเราโตสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปี หกสิบสอง นะครับประมาณการว่าอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ห้าแก่ๆถึง หกเปอร์เซ็นต์ เราวางไว้ที่ สิบสองสิบสี่เปอร์เซ็นต์
สิบสี่ สิบสี่
นะครับก็จะมากกว่าอุตสาหกรรม คราวนี้มาดูกลยุทธ์ในปี หกสิบสอง ที่เราวางไว้นะครับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็คือต้องเรียนว่า TQM เองนะคะ เราก็หลักๆเนี่ยเราคงจะเป็นเรื่องของการกลยุทธ์ของการเป็น TQM Digital นะคะ TQM Digital เรามาทำตั้งแต่การทำแพลตฟอร์มของเราจากที่เราเปลี่ยนจากตัว tele telemarketing นะคะ ก็ทำมาเป็นเรื่องของตัว chat center นะคะ เรามีเรื่อง chatbot เอา bot มาใช้นะคะทำพัฒนาเรื่องของ เอ ไอ นะคะ ทำให้ ตอบลูกค้าเนี่ย ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทำเรื่องของการทำเรื่อง Big Data ทำให้เราเนี่ยเจาะกลุ่มลูกค้าหรือ segment ลูกค้าเนี่ยตรงตามวัตถุประสงค์ของลูกค้าคือมองที่ customer centric นะคะ ตัวเทคโนโลยีพวกนี้มันเป็นตัวหนึ่งที่การที่ทำให้สร้างความเติบโตของ TQM นอกจากนี้นะคะเรายังมีทั้งกลยุทธ์ในการการร่วมเป็นพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็น เข้าร่วมทุนนะคะ หรือว่าเข้าไป พันธมิตรในการในธุรกิจที่ใกล้เคียงกับธุรกิจประกันภัย อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในการสร้างความเติบโตจากในธุรกิจประกันภัยด้วยกันเองเนี่ยเราก็ทำเรื่องของการสร้างความแตกต่างในการแบ่ง segment ลูกค้าออกมาทำในการมีผลิตภัณฑ์ที่ที่ที่ตรงตามความลูกค้านะคะโดยร่วมมือกับบริษัทประกันภัยเนี่ยทำเจาะกลุ่มลูกค้าได้ตรงตาม target อีกสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะเติบโตได้ก็คือเรื่องของตลาดประกันสุขภาพและประกันชีวิต ซึ่งต้องเรียนว่าจากกระแสที่เรื่องของค่าพยาบาลที่แพงขึ้นนะคะก็ทำให้คนเนี่ยหันมาสนใจทำเรื่องของการซื้อประกันสุขภาพมากขึ้นก็คิดว่าตัวกลยุทธ์พวกนี้ค่ะก็เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ TQM ก็คิดว่าในการโตในถึงเบี้ย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ ล้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้คงไม่น่าจะไม่น่าจะพลาดเป้าไปจากนี้ เราเองนะคะนอกเหนือจากการที่เราโตในธุรกิจที่เป็นเรื่องโบรกเกอร์ประกันภัยแล้วเนี่ยทุกวันในในเรื่องของธุรกิจใกล้เคียงกับเราเนี่ยก็ยังมีอีกมากมายที่มันเกี่ยวข้องกับเรานะคะสิ่งที่ TQM มองไว้อีกอย่างนึงคือการเข้าเป็นเรื่องของการเป็น financial broker นะคะเราเองเนี่ย TQM เองเราถนัดจะเป็นคนกลางในการเราไม่ใช่ถนัดเป็นการเป็นคนกลางบริหารค่าใช้จ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองมองว่าทุกวันนี้เวลาที่ลูกค้าจะซื้อประกันภัยเหมือนอย่างที่คุณนุชบอกว่าเบี้ยประกันภัยทุกวันนี้อย่างประกันสุขภาพซึ่งเป็นเทรนด์ดีที่เราออกมาจากที่เราทำกับบริษัทประกันภัย กับวิริยะร่วมกับเครือโรงพยาบาลใน บี ดี เอ็ม เอส นะคะแต่เบี้ยประกันภัยเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองหมื่น บางทีลูกค้าอยากจะมีการผ่อนชำระนะคะเพราะว่ารู้แหละว่าประกันสุขภาพเป็นการช่วยบรรเทาทำให้ตัวเขาเองไม่ต้องรับภาระเรื่องค่ารักษาพยาบาลแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเผื่อเมื่อมีตัว ตัวการการช่วยผ่อนมาหาเขาเนี่ยก็จะทำให้การขายประกันของเราก็จะขายได้เพิ่มมากขึ้นลูกค้าก็แบ่งเบาภาระในการชำระด้วยนะคะ การทำอันนี้เนี่ยเราไม่ต้องเพิ่มต้นทุนของทีมขายที่ไหนเลยนะคะก็พูดง่ายๆว่า พนักงานพูดเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะคะบริษัทไม่ได้มีต้นทุนเรื่องของ cost fixed cost นะคะอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในการที่กลยุทธ์ในการช่วยเราในการที่ สร้างพันธมิตรนะคะขยายธุรกิจของเราให้ได้ตามเป้าค่ะ
ครับแต่หัวใจสำคัญนะครับ เห็นว่าเรามีความเข้มแข็งทางการเงินแล้วนะครับการที่เราระดมทุนนะครับจากผู้ลงทุนนะครับเข้ามาเนี่ยนะครับ การที่เราจะเติบโตไปลงทุนในธุรกิจอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญมากๆเนี่ยนะครับจะต้องเกิด ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่นะครับในโมเดล business model ที่เราวางไว้เนี่ยมันจะเป็นการร่วมทุนนะครับจะไม่ใช่เป็นการที่เข้าไปซื้อแล้วก็มาบริหารเองคงไม่ใช่นะครับผมเชื่อว่าในธุรกิจของเราเนี่ยนะครับ ยังมีคนเก่งๆอีกเยอะมากแต่อาจจะยังไม่มี scale size ไม่มีเทคโนโลยีหรือฐานลูกค้าเท่า TQM เพราะฉะนั้น product ประกันภัยมีเป็นร้อยๆมีคนที่เก่งเยอะมากสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมเชื่อว่าถ้ามา plug in กับ TQM มาร่วมกันมาสร้างกันให้อุตสาหกรรมของเราเนี่ยเติบโตเข้าถึงประชาชนนะครับด้วยแพลตฟอร์มต่างๆที่เรามีด้วยฐานที่เรามีด้วย Database ที่เรามีเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าจะทำให้ระดับอุตสาหกรรมธุรกิจของเราเนี่ยโตขึ้นไปอีกก็เกิดประโยชน์ด้วยกันครับ